I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ทำความรู้จักอาซิเกกันหน่อยนะครับเด็กมหัศจรรย์ที่หงแดงเล็งคว้าตัวไปร่วมทัพ รู้จักอาซิเกรเด็กมหัศจรรย์ของลีดยูไนเต็ดนะครับที่ฝีเท้าจัดจ้านเกินวัยจนหงแดงเล็งคว้าตัวไปร่วมทัพ เก่งจนหงต้องเหล่ อาซิเกนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของลีดยูไนเต็ดกลายเป็นนักเตะดาวรุ่งล่าสุดนะครับในโลกลูกหนังที่ต้องจับตามองขึ้นมาในบัดดลหลังตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเนื่องจากโชว์ฟอร์มสะเดาไปเลยอีน้องเดลิเมลนะครับสื่อของเมืองพอดีตีข่าวว่าลิเวอร์พูลปิ้งฟอร์มของเกรเข้าอย่างจังหลังเจ้าตัวทำผลงานให้ลีดยูไนเต็ดได้อย่างโดดเด่นจนกลายเป็นเสาหลักในแดนกลางของยุงทองและลงเล่นไปแล้ว สิบสี่ นัดในศึก อี เอฟ แอล แชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้โดยชนิดเกรนะครับยังถูกนำไปเปรียบเทียบกับเทนต์อาเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาจอมบุกของหงแดงอีกด้วยเพราะมีความปราดเปรียวรวมทั้งเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์และแบ็คขวาเหมือนกันนะครับเกรนะครับซึ่งเป็นหลานของเอ็ดดี้เกรตำนานแข้งของลีดยูไนเต็ดก้าวขึ้นมาสู่โรงเรียนสอนฟุตบอลของยุงทองแต่แต่อายุเก้าขวบนะครับและเคยมีชื่อบนม้านั่งสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ทว่าไม่ได้ลงสนามนะครับจากนั้นนะครับวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาดาวเตะในวัย สิบเจ็ด ปีก็ได้รับโอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของลีดเป็นครั้งแรกในเกมแชมเปี้ยนชิพนัดเปิดซีซั่นกับคาร์ดิฟซิตี้และได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตามการรายงานจากเดลิเมลนั้นลีดได้ตั้งค่าตัวเกรเอาไว้สูงถึงระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ และ สองพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว และอาจจะจำใจนะครับจะต้องปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าเนื่องจากเจ้าตัวเหลือสัญญาจนถึงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น ตอนนี้นอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็ยังมีคริสตัลพาเลซและเอเวอร์ตันที่อยากจะได้เกรนะฮะไปร่วมทัพซึ่งตัวของเด็กคนนี้ก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดเล็กมาเกือบทุกรุ่นไล่ตั้งแต่ชุดรุ่น ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบเก้า ปีไปเป็นนักเตะในต้นสังกัดของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอ้โห เอเลียตเร้าหงแดงปราบเบรนท์ฟอร์ดนะครับกู้หน้าเฟือดติดติดฮาวิเอเลียนะครับกองกลางลิเวอร์พูลกระตุ้นพวกพ้องน้องพี่สร้างผลงานแก้ตัวหลังจากสะดุดในทุกรายการมาสองนัดโดยใช้เบรนท์ฟอร์ดเป็นกระสอบทรายปลุกความมั่นใจก่อนเข้าแคมป์พักเบรกทีมชาติหงแดงนะครับเพิ่งพ่ายตูลูสมา สองต่อสาม นะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกโชคดีว่าลิเวอร์พูลยังคงนั่งจ่าฝูงกลุ่ม เอ ขณะที่เกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแค่เจ้าน้องใหม่ลูตันทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่งความกำลังใจที่เสียไปนั้นมิดฟิลด์ชาวอังกฤษเชื่อว่าจะต้องปลุกมันกลับมาให้ได้หากเปิดบ้านเอาชนะพญาผึ้งเบรนท์ฟอร์ดต่อหน้าเหล่าแฟนบอล The Kop เราสามารถเล่นได้ดีกว่านี้อีกเยอะ แล้วเราไม่ได้มีคุณภาพแค่เห็นบนสนามเกมเมื่อคืน เอเลียตเปิดปากผ่าน แอล เอฟ ซี ที วี มีเกมสำคัญพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคอยท่าอยู่วันอาทิตย์จะเป็นอีกด่านบททดสอบสำคัญของเราก็ต้องทิ้งผลการแข่งขันที่แพ้มาเอาไว้เบื้องหลังใช้มันเป็นแรงจูงใจเพื่อเกมสุดสัปดาห์เพื่อทำในสิ่งที่ถูกที่ควรซึ่งไม่เกิดขึ้นคืนวันมันไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าการชนะเกมจากนั้นก็เข้าสู่พักเบรกทีมชาตินั่นคือสิ่งที่ผมและทีมอยากจะทำก็บินกลับอังกฤษจากฝรั่งเศสตั้งแต่ค่ำคืนวันพฤหัสนัดกายภาพวันศุกร์และเตรียมตัวในทันทีเอาให้แน่ใจว่าพร้อมทุกอย่างแล้วมันก็จะไม่ใช่เกมที่ง่ายเอาจริงๆเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ไม่มีเกมไหนง่ายหรอกพวกเขามาสู้แบบที่เรายังจุกคอเราจำเป็นจะต้องเอาให้แน่ใจว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องจากนั้นเข้าเบรกทีมชาติก็หวังได้ผลการแข่งขันในทางบวก ใกล้เสร็จแล้วอัปเดตภาพการปรับปรุงอัฒจันทร์ทางฝั่งแอนฟิลด์โรดของสนามแอนฟิลด์กันหน่อยนะครับ โดยจากภาพเรานี่เห็นนะตอนนี้การจัดวางใส่เก้าอี้นั้นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามเลยทีเดียวและนั่นทำให้ความจุของสนามแอนฟิลด์จะเพิ่มจาก ห้าหมื่นสี่พัน คนไปเป็น หกหมื่นหนึ่งพัน คนเลยทีเดียวนะครับ โดยงานก่อสร้างได้รับความล่าช้าหลายประการนะครับและเลยกำหนดระยะเวลากรอบที่เสร็จสิ้นไปนานมากแล้วด้วยแต่ในตอนนี้ดูแล้วนะครับเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จสนามสวยงามจริงๆโดยตามเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าขั้นตอนการสร้างและการจัดวางที่นั่งนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ขณะนี้เหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆหลังจากนั้นต้องดำเนินการทดสอบให้ได้มาตรฐานความปลอดภัยก่อนเปิดสนามโดยคาดการณ์ว่าจะเปิดใช้งานจริงได้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหยิ่งใหญ่นะครับจุผู้คนได้ หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งแล้วนะครับกระหึ่มแน่นอน เป็นรองแค่สี่คนโมซาลาห์นะครับก็แข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกในเดือนตุลาคม แข้งยอดเยี่ยมเดือนตุลาคมต้องยกให้โมซาลาห์นะครับชูแข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนตุลาคมหลังกดไปห้าประตูจากสามเกมส่งผลให้รางวัลนี้เป็นหนที่ห้าโดยเป็นรองแค่เซอร์กิโอ อากัวโรกุล ฮาริเคน สตีเวน เจอราร์ดและคริสเตียโน โรนัลโด โมเมซาลาห์นะครับปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลพังงาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับโดยนักเตะทีมชาติอียิปต์ทำประตูได้ทุกนัดในเกมพรีเมียร์ลีกเดือนที่แล้วรวมแล้วห้าลูกโดยยิงสองลูกเกมเสมอกับไบรตัน สองสอง และสองประตูนัดชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ก่อนกดอีกหนึ่งลูกในเกมถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ นะครับ โดยผลงานยอดเยี่ยมที่ทำให้ซาลาห์ได้คะแนนโหวตเอาชนะทั้งดักลาส ลุยส์ อาสตันวิลล่า บิลยองเอ็มบิโม เบรนฟอร์ด เปโดเนโตวูฟแฮมตัน ดีแคลนไรซ์อาร์เซนอลและคริสเตียนโรเมโรท็อตแนมฮอตสเปอร์ซาลาห์ได้รางวัลนี้เป็นครั้งที่ห้าในอาชีพการค้าแข้งในศึกพรีเมียร์อังกฤษเท่ากับเวนรูนี่และโรบินฟานเปอร์ซี่โดยเป็นรองเพียงแค่เซร์คิโอ อาเกโรกุนกับฮาริเคนที่ได้มากกว่าที่พวกเขาทั้งสองคนได้เท่ากันเจ็ดครั้งรวมทั้งสตีเวนเจอราร์ดและคริสเตียโนโรนัลโดที่ได้ไปคนละหกครั้งนะครับ โดยนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ มีดังนี้เดือนสิงหาคมเจมส์แมดดิสันท็อตแนมสเปอร์เดือนกันยายนซึงฮึงเมนท็อตแนมสเปอร์เดือนตุลาคมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลิเวอร์พูลนะฮะ ผมเองเอนโซเฟอร์นันเดสเผยกล่อมมอยเซกาเซโดซบเชลซีแชมป์โลกกล่อมเองเอนโซเฟอร์นันเดสระบุตนคือคนที่โน้มน้าวจิตใจให้มอยเซกาเซโดเลือกซบเชลซีทางด้านกาเซโดก็กล่าวว่ากำลังแฮปปี้สุดๆกับการเล่นให้กับสิงห์บลูเอนโซเฟอร์นันเดสกองกลางของเชลซีสโมสรชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเปิดเผยว่าตนเป็นคนพูดเกลี้ยกล่อมให้มอยเซกาเซโดเลือกย้ายมาอยู่กับสิงห์บลูเชลซีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เชลซีกับลิเวอร์พูลเป็นสองทีมที่แย่งตัวกับมอยเซกาเซโดอย่างหนักหลังจากที่เขาทำงานอย่างโดดเด่นกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน โดยตอนแรกมันทำท่าว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นจะได้ตัวครับและครอบครองแต่สุดท้ายแล้วครับมอยเซกาเซโดเลือกย้ายมาอยู่กับเชลซีเอง ผมเป็นคนโทรศัพท์ไปหาเขาและบอกกับเขาว่าต้องยอมรับข้อเสนอรวมถึงย้ายมาอยู่ที่นี่นะเพราะว่าเชลซีเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมและเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและผมต้องขอขอบคุณพระเจ้าเป็นผู้ที่มอบโอกาสให้กับผมได้ลงเล่นร่วมกับเขาที่เชลซีเพราะเราต่างก็รู้ดีว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในฐานะคนคนหนึ่งเขาเป็นคนวิเศษเช่นกันดังนั้นผมเลยดีใจมากๆที่เขาเลือกเชลซีเฟอร์นันเดสระบุตอนนั้นโมเสสกาเซโดเองก็บอกว่าตอนนั้นรู้สึกดีใจมากๆที่เอนโซติดต่อมาหาตนมันเป็นการสนทนาระหว่างกันที่ดีมากผมหมายถึงการได้รับสายจากแชมป์โลกและหนึ่งในกองกลางที่เก่งที่สุดในโลกนะมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆและเขาก็เป็นคนโน้มน้าวจิตใจให้ผมมาอยู่ที่นี่เขาบอกว่าที่นี่เป็นสโมสรที่เยี่ยมมีนักเตะดาวรุ่งหลายคนและมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผมถูกใจกับการมีสายสัมพันธ์ภายในทีมอยู่เสมอเพราะผมคิดว่ามันเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีแล้วนั้นเราก็จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้รับมือกับความกดดันต่างๆได้รวมถึงรับมือกับทุกอย่างได้นั่นเลยเป็นแรงจูงใจให้ผมเลือกมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ผมรู้สึกสนุกกับการเล่นให้กับเขากับเชลซีในการซ้อมร่วมกับเขาด้วยในการจับกลุ่มผ่านบอลกันระหว่างการซ้อมเราอยู่ด้วยกันเสมอ ดังนั้นผมกำลังมีความสุขมากๆและพยายามทำให้ดีที่สุดขึ้นในทุกๆวันเหมือนที่เอนโซบอกนั่นแหละว่าผมต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีให้ทุกคนในสโมสรครับ หวานชื่นลื่นรมจริงๆนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ